ปิดเพลงนิดนึงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ YouTube YouTube มันจะจะโดนดูดไป ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ครับกับอีกหนึ่งคันแล้วนะฮะกับโปรแปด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 นะฮะสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับเดือนนี้นะฮะที่จริงเนี่ยโปรเนี้ยอย่างที่ผมบอกให้ทราบก่อนหน้านี้นะครับเป็นโปรที่เอาไว้สำหรับย้ายค่ายคันเดิมนะฮะก็พอดีว่าเป็นเป็นเลขแปดนะครับตรงกับเดือนแปดพอดีแล้วก่อนหน้านี้มีไลฟ์สดนะครับเอ่อแล้วเขาขอโปรนี้เข้ามาผมไม่ได้ประกาศที่หน้าเพจนะครับแต่ว่าประกาศในหน้าไลฟ์นี่แหละนะครับคันนี้เป็นคันที่สามนะก่อนหน้านี้จะมีคันแรกคือ Harley Snake Venom คันที่สองก็เป็น Harley เช่นกัน Harley เอ่อตัว ซี วี โอ ด้วย ซี วี โอ นี่คือทำตัวแปดแปดแปดถ้าก่อนหน้านี้ลูกค้าจะมาเพียงขัดเคลือบสีเท่านั้นขัดเคลือบสี หกพัน ผมแนะนำทำตัวแปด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 ดีกว่าเหมือนกันคันนี้เหมือนกันนะฮะลูกค้าหลายๆคนที่จะมา detailing กันเนี่ยนะครับ จากคันนี้บอกก่อน Volvo เอส หกสิบ เอส หกสิบ นี่ก็คือไซส์ L เอส แปดสิบ ก็คือไซส์ L ขัดเคลือบสี ประทินผิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับกับโปรแปดแปดแปดได้เคลือบแก้วเลยนะครับเพราะว่าโปรแปดแปดแปดเนี่ยปกติเนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแต่จัดโปรเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะฮะกับโปร แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเดือนแปดเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับรีบนะครับรีบมาทำกันนะครับจะบอกว่าถามว่าจองได้ไหมผมให้จองได้แต่มีระยะเวลาแค่เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้นคุณต้องมาทำให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกันเพียงแค่ติดต่อมาอยากทำโปรนี้บอกว่าอยากทำโปรแปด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 นะครับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับทำได้หมดนะฮะจนถึงรถตู้เลยใครจะทำรถตู้นี่โคตรคุ้มเลยนะครับเอาผ่านเวไฟรถเย็นยกเว้นรถบัส รถบัสผมไม่ทำนะครับรถบัสผมไม่ทำนะฮะแล้วโปรนี้นะครับทุกคันทุกไซส์คุ้มหมดถึงแม้ว่าจะเป็นรถไซส์ S ก็คุ้มนะได้เคลือบแก้วในราคา แปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาทกับร้าน RPM Auto Detailing นะครับแล้วก็ในการในส่วนของตัวเคลือบแก้วคันนี้นะก่อนอื่นเลยบอกก่อน เอส แปดสิบ Volvo เอส แปดสิบ คันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับใช้มาสักระยะแล้วแล้วก็มีการเก็บสีประทินมาเล็กๆน้อยๆซึ่งหลังจากที่เขาเขาเก็บสีมาเนี่ยจะมีรอยขัดแบบหยาบๆมาเราจะต้องเตรียมผิวใหม่ก่อนนะครับแล้วสิ่งที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับทีมงานของเรากำลังทำความสะอาดล้ออยู่นะหลังจากที่เราขัดเรียบร้อยแล้วดูดิสี่ฝั่งสี่คนนะฮะร้านนี้ต้องมีสี่คนต้องมีสี่ล้อนะทำทำอยู่สี่ทำอยู่สี่คนพร้อมกันอันนี้ไม่ได้นัดหมายนะเข้ามาเห็นภาพแล้วก็เออ น่ารักดีนะครับมานั่งแคะคาบล้อกันนะครับเพราะว่า เบรกรถยุโรปนะครับจะบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะดีเวลาเบรกดีมันจะดำนะครับแล้วเวลาเบรกดำๆเนี่ยถ้าแบบนิ่มมากมันก็จะเกาะอยู่ในล้อนะครับซึ่งปกติเราจะมีน้ำยา ทำความสะอาดล้อซึ่งหลายๆคันก็ออกได้หมดหลายๆคันก็ออกไม่หมดนะครับถ้าออกไม่หมดก็จะมาเก็บในรายละเอียดนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริการนะครับสำหรับรถที่มีเวลานะครับคันนี้มีเวลาให้เต็มที่เมื่อวาน มาส่งรถเมื่อวานที่จริงจะเอาตอนเย็นผมบอกเลยว่าไม่เสร็จ เพราะว่านอกจากในการเคลือบแก้วแล้วเนี่ย ยังมีฟอกเบาะอีกนะครับแล้วก็มีเคลือบกระจกด้วยเคลือบกระจกก็ต้องทำความสะอาดที่กระจกก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูกันรอบคันดีกว่านะอ่าพามาดูสีจริงๆนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับตัวสีเนี่ยเตรียมผิวเสร็จแล้วแหละนะครับเตรียมผิวเสร็จแล้วแหละเงางาม พระเอกมากนะครับคันนี้ก็อย่างที่ท่านเห็นนะ Volvo เอ่อ เอส แปดสิบ นะครับที่ออกมาได้สวยงามน่าดูน่าชมมากๆครับกับผลงานการ เตรียมผิวนะยังเตรียมผิวอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ทำความสะอาดล้อกันอยู่นะทำความสะอาดล้อกันอยู่ เดี๋ยวดูกันนะฮะล้อแต่ละซี่นะครับเอาแปรงสีฟันมาแปรงกันเลยทีเดียว นะครับอืม เห็นไหม โอ้โห นี่ครับพาดูข้างในนิดหนึ่งคันนี้มีการฟอกเบาะแล้วด้วยนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีคราบจากการใช้งานปกติโชคดีที่ Volvo รุ่นนี้หนังไม่เหมือนกับ Volvo รุ่นก่อนๆมันจะมี Volvo อยู่รุ่นหนึ่งนะฮะเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งหนังมันจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเลยนะสีหลุดหนังหลุดโอ้โหคือแบบหนังเขาดีจริงๆแต่ว่าดูแลรักษายากมากๆเป็นเป็นทุกคันด้วยนะฮะเป็นทุกคันด้วยแต่ตอนนี้ คันนี้ดีพอสมควรเลยนะฮะ ค่อนข้างจะ แหลมเลยนะครับแล้วก็ภายในค่อนข้างสะอาดนะครับนี่ครับทำความสะอาดถึงนั้นถึงด้านในเลยนะเห็นไหม เหมือนได้รถใหม่กลับไปอ่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เคลือบนะอันนี้บอกก่อนยังไม่ได้เคลือบแก้วนะครับเรากำลังเตรียมผิวกันอยู่ซึ่งจะบอกว่าในการขั้นตอนการเตรียมผิวเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไซส์ไหนอย่างที่ผมบอกนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโปรแปด แปด แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทดูแลเหมือนรถโปรแกรม Super Coat เช่นกันนะฮะจะบอกได้เลยว่าโปรแกรมนี้นะครับบอกเลยนะครับ เฉพาะเดือนแปดเท่านั้นใครที่กำลังเลงอยู่นะฮะว่าเฮ้ย อยากจะทำการ detailing นะฮะสักครั้งหนึ่งนะครับโปรนี้เหมาะมากๆนอกจาก detailing แล้วยังได้เคลือบแก้วที่ตัวสีผิวด้วยเพราะว่ากระบวนการการทำงานแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นการขัดเคลือบสีก็ตามแต่ว่าน้ำยาที่ขัดเครื่องที่ขัดจะไม่เหมือนกันนะเวลาในการทำจะเยอะแยะนิดหน่อยๆนะแต่ว่ารับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับพาไปดูตัวอย่างกันหนึ่งคันนะซึ่งเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์สดส่งงานด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Volvo เนี่ยก็จะมี Harley Davidson ที่หลายๆคนเห็นแล้วว่าทำการ ทำไปแล้วนะคันนี้เดี๋ยวขอทำงานต่อก่อนนะครับกับ Volvo นะดูดิทำเกินราคามากๆอ่ะคือ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเดี๋ยวถ้ามีเวลาครับทำกันขนาดนี้เลยนะฮะ อีกนิดนึงจะยกยกล้างช่วงล่างแล้วนะเมื่อก่อนหน้านี้ก็ยกล้างช่วงล่างเป็นคันหนึ่งนะครับเบนซ์ S-Class นะครับพามาดูคันนี้นะครับกับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วคือเป็นโปรแกรมที่ขัดเคลือบไม่นานนะเพราะว่าในส่วนของตัวการเคลือบเนี่ยเขาก็จะเคลือบอยู่แค่เพียงโค้ดเดียวนะฮะแต่การเตรียมผิวยังคงสวยงามเหมือนเดิมผมขอกลับกล้องไปให้ดูด้านหลังนะหลายๆคนจะได้เห็นความเงาชัดจริงนะฮะสำหรับคันนี้ Harley Davidson ซี วี โอ นะครับคันนี้เป็น Road Glide นะฮะซึ่งจะบอกว่าของแต่งค่อนข้าง เยอะ หลายๆคนมองอาจจะไม่ออกของแต่งมันมีตรงไหนบ้างนะครับคือปกติเนี่ยตรงนี้จะไม่มีมานะครับ นี่อันนี้ไอ้ตัวนี้ด้วยกันล้มนะไม่มีมาครับแฮนด์แฮนด์มันจะไม่ใช่อย่างนี้ แฮนด์จะเป็นเตี้ยๆหน่อยนะครับ คันนี้แต่งลำโพงมาด้วยนะครับลำโพงปกติ จำได้ว่าไม่ใช่อย่างนี้หรือว่าหรือว่าเป็นรุ่นนี้แล้วไม่รู้หรือเขาลูกเขา option มานะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยนี่จะให้ดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่ครับข้างในมีลำโพงข้างในอีกครั้งหนึ่งเห็นปะ ของ Harley Davidson โดยเฉพาะเลยนะครับครั้งครั้งนี้นะฮะคันนี้ยากตรงไหนยากตรงถอดลำโพงถอดกระเป๋านี่แหละนะฮะเพราะว่าเราจะต้องทำความสะอาด ด้านในล้อด้วยนะครับเพราะนั้นเราจะต้องถอดทุกอันโชคดีนะครับที่เป็นลำโพงที่ติดตั้งมาจาก Harley Davidson มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างถอดง่ายนะครับเขาออกแบบมาให้ถอดง่ายใช้งานง่ายเราก็สามารถถอดได้คันนี้อย่างที่เห็นนะครับ Harley Davidson ซี วี โอ นะฮะ ผมไม่แน่ใจปีอะไรผมไม่เก่งเรื่องปีเท่าไหร่แต่ว่าจะบอกไว้เลยว่า คันนี้มีน้อยมากนะครับแล้วก็ทำการเคลือบแก้วในสเต็ป แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยเลยว่าเงางามสะใจเจ้าของแน่นอนเจ้าของจะมาเพียงขัดเคลือบสีเท่านั้นขัดเคลือบสี หกพัน แล้วผมแนะนำทำเป็น แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทดีกว่าได้เคลือบแก้วด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับงานร้านงานร้านนี้รับประกันได้เลยว่า สวยแน่นอนอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้อีกสักครู่หนึ่งผมต้องถ่ายรูปด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นงานวันนี้นะครับวันนี้คันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวสักครู่นึงผมโทรหาลูกค้าขอบคุณพี่ท็อปมากเจ้าของชื่อท็อปผมไม่รู้ว่าท็อปอันไหนนะครับอันใครใครรู้จักในกลุ่มฮาร์เลย์ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่คันนี้มาทำการเคลือบแก้วกับเราในโปรพิเศษสุดของเดือนนี้นะครับจะบอกว่าของปีนี้เลยดีกว่านะฮะ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้นเดือนหน้าอาจจะไม่ใช่ราคานี้นะครับ ก็เดาได้ว่าเป็นราคาไหนอ่ะแต่ว่าตอนนี้ผมขอทำโปรนี้ก่อนถ้าได้รับการตอบรับที่ดีเราจะตัดโปรนี้ต่อนะครับวันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ